สวัสดีครับ อยู่ผมโจ๊กเกอร์ HeroesTalk นะฮะ วันนี้ค่อนข้างเช้าฮะ <laughs> พอดีผมเพิ่งดู Godzilla Singular Point จบพอดีนะฮะ ก็เลยมาเช็คข่าวแบบ เอ้า ตัวอย่าง Shang Chi มาแล้วนะฮะ อ่ะ มา ก็ตอนแรกจะไม่ทำ reaction นะ แต่ว่าผมเห็นในเพจเขาแบบบอกว่า อยากเห็นว่าผมจะรู้สึกยังไงในตอนท้ายอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอะใจว่า เอ๊ะ มันมีประเด็นอะไรที่แบบทำให้ผมต้องออก react อะไรอย่างงี้หรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ผมโจ๊กเกอร์ HeroesTalk นะฮะ และนี่คือ HT Reaction ฮะ มาเริ่มกันเลยนะฮะ กับ Shang Chi ฮะ and อะไรวะ The Legend of the Ten Ring ใช่ไหมโอเค
Throughout my life,
มาเริ่มเลย
the Ten Rings gave our family power.
โอ้ อ๋อคือมันเป็นแบบ Ten Ring นี่คือ
If you want them to be yours one day,
เป็นกำไล 10 อันใช่ไหมครับ ใช้อเนกประสงค์
you have to show me you are strong enough to carry them.
อะไรเงี้ยนะ
You are a product of all who came before you. The legacy of your family. You are your mother, and whether you like it or not, you are also your father.
เฮียเหลียงแม่งเท่สัสสัสโคตรเท่
I told my men they wouldn't be able to kill you if they tried. Glad I was right.
You're just a criminal who murders people.
Be careful how you speak to me, boy.
I thought I could change my name, start a new life.
ที่เปลี่ยนชื่อเริ่มชีวิตใหม่
But I could never escape his shadow.
โอ้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
My son, you can't run from your past.
นี่เป็นแบบ Battleground ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ อุ้ย
Is this what you wanted?
เป็นมังกรอะไรอ่ะ เชดเนี่ยแบบ ใช้ฝั่งละ5อะไรอย่างงี้นะ Shang Chi กับตำนานลับเทน วองเนชั่นเหรอ นี่เหมือนวองเลยอะ
Thank you.
แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลยนะ ใน Marvel มันจะมีมังกรตัวนึงที่ผมแบบรู้สึกผูกพันมากที่สุดนะฮะ ตัวละครนั้นชื่อว่าชาวเรานะ เป็นมังกรที่อยู่ใน Iron Fist นะครับ เพราะผมเป็นคนที่ เรียกว่าไงดี ผมคนที่อ่าน Marvel Knight หนักมากนะฮะ แล้วตัวละครที่ผมชอบที่สุดก็คือ Iron Fist นะฮะ ดูนะฮะ ยังมี Iron Fist อยู่ที่แขนผมเลย คือผมชอบ Iron Fist มากๆ คราวนี้ผมเลยสงสัยว่าแบบ มาเจอกันได้ยังไง หรือเขาจะผูกอะไรเกี่ยวไหม หรืออาจจะไม่ใช่ชาวเราแหละ จะเป็นแบบมังกรอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่ง ในความคิดผมก็ ผมไม่ค่อยเจอ ผมไม่ทราบแล้ว นอกจากฟินแฟงฟูมนะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะมีมังกรตัวไหนอีก หรือถ้าเป็นชาวเราผมก็ คงแบบ เอ๊ะ ยังไงนะฮะ ก็อีกซีนหนึ่งที่ผมสนใจนะฮะ คือซีนไหนดี ซีนนี้ ที่เนี่ยน้อง คือถ้าดูจากรูปที่ เนี่ยหน้าก็คือสิงโตเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันเป็น mythical beast ของตัวอะไรนะ เป็นทรงแบบ หมาเชาๆปักกิ่ง <laughs> หรือสิงโตยักษ์อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ผมอ่านในหัว Iron Fist ไม่มีนะ คือผมอ่าน Shang Chi แค่แบบช่วง origin นะ คือเพราะงั้นการที่ Shang Chi ต้องมาต่อสู้กับพ่อเขาเนี่ย ซึ่งในนี้ผูกว่าเป็นมันดารินเนี่ย ผม ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะ พ่อจริงๆของเขานี่เป็นแบบ มันจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ Marvel ซื้อมาจากนิยายนะ ก็ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าเอาจากDeadly Hand of Kung Fu เนี่ยมา เรียบเรียงใหม่เป็นอันนี้นะฮะ แต่นี้คือ Abomination ใช่ไหม มันเหมือน Abomination เนี่ยดูดิ นะ Abomination แต่นี่ก็คือวงเนี่ยใช่เลยเนี่ยดูแบบวงแหวนเวท มาทำไม สู้ทำไมนะฮะ แต่ผมดีใจที่มี Abomination นะผมรู้สึกตัวละครนี้มันแบบ มันควรไปต่อนะ ต่อให้ คือแบบ ผมเข้าใจว่าลิขสิทธิ์มันอยู่กับ Paramount ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ และการได้หยิบยืมอะไรพวกนี้สำเร็จแล้วก็คือแบบผมอยากมีการสร้าง โลกของฮักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้จะมีซีรีส์ลง Disney Plus ชื่อ She-Hulk ก็ตามนะ ผมอยากให้มีแบบหนังของฮักขึ้นมาเหมือนกัน เพราะผมก็เบื่อ ผมไม่อยากให้มันเป็น sub character แล้ว ผมรู้สึกว่าตัวละครของฮักมันสู้กัน แล้วมันจะรู้สึกแบบมันน่าจะมันดีนะ ประมาณนี้ Abomination 1,000,000% นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Shang Chi คือถ้าส่วนตัวผมเนี่ยมันมีความน่าดูมากกว่าตัวอย่างแรกอยู่แล้ว ตัวอย่างแรกก็ถามเฮ้ย คุณเป็นใคร แล้วก็มันก็ไม่พูดอะไรใช่ไหม <laughs> ก็แบบชุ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 บอะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับผมนะในส่วนตัวของผมเองอะผมเป็นทีม Iron Fist อยู่แล้วเพราะงั้น ผมเลยไม่ค่อยจะเชียร์ให้แบบ Shang Chi มันเก่งกาจอะไรเท่าไหร่ ถึงแม้ความจริง Shang Chi จะเก่งมากเหมือนเก่งแบบคนละด้านกับ Iron Fist เหมือนกับว่า ถ้าเรียงเป็น skill tree ก็แบบ เหมือนคุณเป็นเหมือนแล็กอะคุณเป็น thief อยู่ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณจะเป็น assassin คุณก็ไปเป็น Shang Chi ถ้าคุณจะเป็น rogue คุณก็เป็น Iron Fist อะไรประมาณเนี้ยนะมันแบบแตกสายไป กันสองคนนี้จะเป็น represent ตัวแทนกังฟูของ Marvel ในแง่ที่แบบAmerican Dragon นะ Asian Tiger นะมันจะเป็นแบบนี้มาเสมอนะครับสองคนเคยสู้กันแบบ เรียกว่าไงดี นั่งสมาธิสู้กันในจิตนะ ซึ่งต่างคนก็ต่าง คือผลคือเสมอ แต่ต่างคนต่างคิดว่าแบบเอ้ย Shang Chi มึงชนะแดนนี่ก็คิดอย่างนี้นะ ส่วน Shang Chi ก็คิดว่าแบบIron Fist ชนะนะครับ ซึ่งก็ผลก็คือเสมอกันนะฮะ